ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ภาคปัจฉิมบทสงครามสามจักรวรรดิตอนที่ 13 คอยหลังเสียงอินทรีกู่ร้องดังก้องนภาเสี่ยเหวียนชะงักเล็กน้อย เห็นสองเฒ่ามู่หลันเผยสีหน้าดีใจเจียนข้าง หัวคิ้วอดขมวดโดยพลันมิได้ เลื่อนสายตาไปยังทิศทางที่เสียงอินทรีแผ่ดังมา เด็กน้อยข้าอยากรู้นักว่าสภาพเจ้าตอนนี้ยังเอาชนะระดับบรรพบุรุษได้อีกคนหนึ่งหรือไม่ เสี่ยวเหยียนกลับไม่สนใจ จ้องมองไปด้านหลังกองทัพขนาดใหญ่ที่มีเงาร่างมโหฬารกำลังปรากฏตัวออกมา เงาดังกล่าวถึงแม้ว่าจะมีตัวใหญ่โตมโหฬารก็ตาม แต่ความเร็วก็เร็วยิ่งนัก หลังจากเงานั้นเผยตัวออกมาช้าๆกลับเป็นอินทรีตัวขนาดใหญ่ยักษ์ อินทรีตัวนี้เป็นสีครามทั้งตัว มีกรงเล็บที่แหลมคมและน่ากลัวเป็นอย่างมาก เมื่ออินทรีตัวนี้ปรากฏตัวออกมา เหล่าบรรดาพันธมิตรสามจักรวรรดิต่างกูร้องด้วยความดีใจ บางคนถึงขนาดคุกเข่าลงไปกราบการด้วยความเคารพและนับถือบูชา เสียงอินทรีกู่ร้องกระหึ่มไปทั้งสนามรบ ตอนนี้ได้ปรากฏตัวอยู่เหนือสนามรบแล้ว เตรียมตัวที่จะทำศึกใหญ่กับเหล่าบรรดาคนของจักรวรรดิเจียนมา สายตาทุกผู้คนกลับไม่ได้จับจ้องอยู่ที่อินทรียักษ์เพียงอย่างเดียว ที่พวกเขาจับจ้องเป็นสตรีชุดสีแดงม่วงที่ยืนอยู่เหนืออินทรียักษ์ตัวนั้น สิ่งที่สะดุดตาของนางมากสุดคือ ผมสีขาวที่ยาวลงมาถึงกลางหลัง ช่างดูสะดุดตาราวกับเป็นน้ำตกสีเงิน ดวงหน้าของนางมีผ้าปิดหน้าไม่สามารถมองใบหน้าได้ชัดเจน แต่ยิ่งทำให้ผู้คนอยากค้นหาถึงความงามของนาง สิ่งที่สะดุดตาอีกอย่างก็คือดวงตาสีม่วงเทาที่จ้องมองแล้วรู้สึกสยิวกายแปลกๆ และเห็นสตรีผมขาวที่ปรากฏกายออกมา เหล่าบรรดาผู้แก่งกล้าที่ลอยอยู่บนอากาศตอนนี้ ต่างคุกเข่าข้างหนึ่ง และกล่าวขึ้นมาว่าคารวะท่านประมุข การปรากฏตัวของสตรีชุดขาวสร้างแรงสั่นสะเทือนถึงสนามรบของเหมยตูซ่าและเยี่ยหลวนเทียน หลังจากพวกเขาปะทะกันด้วยความรุนแรงคาหนึ่ง ต่างถอยหลังหลายก้าว หลังจากนั้นเยี่ยหลวนเทียนถอยหลังด้วยความเร็ว แต่ก่อนที่เขาจะถอยหลังไปนั้น ได้มีการหัวเราะเยาะเหมยตูซ่าด้วย ฮ่าฮ่า น่าเสียดายจริงๆ แม้สามผู้เฒ่ามู่หลันจะพลาดท่าเสียที แต่พวกเรายังมีผู้แก่งกล้าระดับบรรพบุรุษอย่างประมุขนิกายพิษท่านนี้ที่แม้แต่เจ้ายังทำอันใดไม่ได้อีกคนหนึ่ง วันนี้ชะตากรรมของจักรวรรดิเจียนมาถูกกำหนดเรียบร้อยแล้ว เหมยตูซ่าได้ยินแบบนั้น จิตสังหารของนางก็ยิ่งรุนแรงมากกว่าเดิม แต่นางไม่ได้มองเยี่ยหลวนเทียน แต่มองไปที่สตรีชุดสีม่วง ขณะที่เยี่ยหลวนเทียนเริ่มถอยกาย ทางด้านสองผู้เฒ่ามู่หลานเอง ก็ถอยกายออกมา ช่วงกระพริบไม่กี่ขาปรากฏขึ้นอยู่ข้างอินทรียักษ์ตัวนั้น อย่างระมัดระวังไม่กล้าทำอะไรประมาทอีกพวกเขาทราบดีว่าสตรีนางนี้ช่ำชองในการใช้พิษถ้าเกิดอยู่ใกล้ตัวนางมากเกินไปอาจจะเป็นอันตรายต่อตัวเองได้จึงอยู่ห่างเอาไว้เหนือป้อมปราการที่ทีแรกมีเสียงชัยโยโห่ร้องเป็นอย่างมากแต่ตอนนี้กลับเงียบกริบหลังการปรากฏตัวของสตรีชุดขาวพวกเขารู้สึกหวาดกลัวต่อสตรีนางนี้เป็นอย่างมากเนื่องจากด้วยความสามารถในการควบคุมพิษที่แยบยลของนางนางพักรักษาตัวอยู่ไม่ใช่หรือไฉนมาปรากฏกายในเวลาเช่นนี้ได้ให้เปอตงเกิดความสงสัยขึ้นมาสีหน้าของพวกเจียสิงเทียนและฟ้ามาก็ไม่ต่างกันเนื่องจากสตรีนางนี้ค่อนข้างจะลี้ลับและพิสดารเป็นอย่างมากบวกกับความช่ำชองในการใช้พิษของนาง พิษนี้แทบจะไม่สามารถต้านทานได้ ต่อให้เป็นเหมยตูซ่าก็ยังไม่สามารถเอาชนะนางได้เสี่ยวติงถึงกับกุมขมับเนื่องจากการปรากฏของปามุกนิกายพิษทำให้แรงกดดันถาโถมเข้ามาใส่เขาอย่างมากทันทีที่ประมุขนิกายพิษปรากฏกายออกมาทำให้ขวัญกำลังใจของฝั่งจักรวรรดิเจียนมาลดถอยลงเป็นจำนวนมากนี่แสดงถึงความหวาดกลัวที่มีต่อนางเสี่ยวเหยียนจ้องมองไปที่สตรีผมขาวด้วยพละกำลังอันลี้ลับของนางถึงขนาดที่ว่าอาจจะไม่อ่อนด้อยไปกว่าเหมยตูซ่าเลย สถานการณ์ตอนนี้ยิ่งแย่ลงทุกที นางก็คือประมุขนิกายพิษคนนั้นเจ้าระวังด้วยด้านข้างเหมยตูซ่าเอ่ยเตือนเสี่ยวเหยียนขึ้นมา พบว่าแม้แต่เหมยตูซ่ายังสีหน้าเปลี่ยนสีขนาดนี้ เสี่ยวเหยียนกระซิบถามว่า รับมือนางได้หรือไม่ ยากคนผู้นี้เคล็ดวิชารมปราณพิสดารพันลึกสกัดยับยั้งนางพอได้แต่ใครจะเอาชนะนางคงต้องแลกด้วยชีวิตเหมยตูซ่ากล่าวด้วยความเคร่งขรึมเสี่ยวเหยียนพอได้ยินแบบนั้นก็หันไปมองป้อมปราการ ที่ใหญ่โตมโหฬารแล้วก็อดจะถอนหายใจออกมาไม่ได้พูดว่า สกัดนางได้ก็ยังดีสามผู้เฒ่ามู่หลานถูกข้ากำลาบเรียบร้อยแล้วเยี่ยหลวนเทียนเดี๋ยวข้าจัดการเองเหมยตูซ่าได้ยินแบบนั้นก็พยักหน้าแต่ในใจลึกๆกลับอดเป็นห่วงไม่ได้แม้กล่าวว่านะครับเหมยตูซ่ากับเสี่ยวเหยียนสามารถสกัดระดับบรรพบุรุษของฝ่ายตรงข้ามได้ก็ตามแต่ผู้แข่งกล้าของสามจักรวรรดิก็ยังคงเยอะกว่าจักรวรรดิเจียนมาอย่างมากถ้าหากว่าสามจักรวรรดิยกทัพใหญ่โจมตีพร้อมกันด่านผาดำคงจะอยู่ได้ไม่นานและที่สำคัญไปกว่านั้นคือถ้าทัพใหญ่สามจักรวรรดิสามารถลุดถึงใจกลางของจักรวรรดิเจียนมาได้ต่อให้จะมีปัญญาไล่ล่าสังหารพวกเขาแต่ก็ต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรบวกกับยังต้องเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าฝ่าจะสามารถไล่กำจัดพวกเขาได้สำเร็จสถานการณ์ตอนนี้ มันไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้วนอกจากวิธีนี้ถ้าไม่ทำแบบนี้ด้วยพละกำลังของประมุขนิกายพิษบวกกับเยี่ยหลวนเทียนเพียงแค่ยกมือขึ้นก็สามารถฆ่าคู่แข่งกล้าของเผ่านาคาและภาคีเหยียนได้แบบสบายดังนั้นจำเป็นจะต้องตึงกำลังของพวกเขาเอาไว้ ระหว่างที่เซียวเหยียนกับเหมยตูซ่ากำลังสนทนากันอยู่ทางด้านของสตรีชุดขาวก็หันไปกล่าวกับสองผู้เฒ่ามู่รันและเยี่ยหลวนเทียน พวกท่านทำให้ข้าผิดหวังจริงๆพอได้ยินแบบนั้นสองผู้เฒ่ามู่รันและเยี่ยหลวนเทียนต่างกากกระอ่วมพูดอะไรไม่ออกเยี่ยหลวนเทียนพอได้ยินแบบนั้นก็รีบหาข้ออ้างให้กับตนเองและพูดว่าก็เพราะตาเฒ่าสามคนนี้ย่ามใจไม่เพียงขจัดเด็กน้อยระดับจักรพรรดิคนหนึ่งไม่ได้กลับถูกผู้อื่นหักล้างเคล็ดวิชาไตรอสูรทมิฬจนบาดเจ็บไปคนหนึ่งแล้วถูกเยี่ยหลวนเทียนกล่าวโทษขึ้นมาทางด้านของผู้อาวุโสหัวหมีก็กล่าวด้วยความฉุนกลับไปเจ้าสำนักเยี่ยนเจ้าเด็กนั่นหาไม่ใช่ระดับจักรพรรดิทั่วไปท่าล่างพิสดารพันลึกนั้นข้ากล้าพูดต่อให้เป็นสุดยอดทักษะยุทธท่าล่างของท่านก็เทียบไม่ติด ไม่ว่าเขาจะมีท่าร่างพิสดารปานใดแต่ก็แค่ระดับจักรพรรดิคนหนึ่งหรือว่าชื่อเสียงของสามเท่ามู่หรันแห่งหุบเขามู่หรันมีน้ำเจือปนอยู่ไม่ใช่ของแท้ทั้งหมดเยี่ยหลวนเทียนกล่าวด้วยความโมโหเป็นอย่างมากเนื่องจากสามเท่ามู่หลันทำผิดพลาดในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเลยทำให้เขาต้องถูกเหมยตูซ่าไล่ขยี้จนขายขี้หน้าถึงตอนนี้ เยี่ยหลวนเทียนจะมากไปแล้วหุบเขามู่หลันเหล่าไม่เคยกลัวเกรงสำนักหาทองคำของเจ้า แล้วอย่างไรไม่มีไตรอสูรทมิฬแล้วยังกล้าเนี่ยขึ้นเสียงกับข้าอีกเลย ต้องบอกว่าเยี่ยหลวนเทียนนั้น หวาดกลัวก็เพียงไตรอสูรทมิฬแต่ตอนนี้ไตรอสูรทมิฬของหุบเขามู่หลันไม่สามารถใช้การได้แล้วดังนั้นด้วยพลังฝีมือของสองเท่ามู่หลันไม่มีทางต่อกรกับระดับบรรพบุรุษได้อย่างแน่นอนจึงไม่เป็นแรงคุกคามต่อเขาสักนิดพอสองเท่ามู่หลันได้ยินแบบนั้นก็โมโหและเอ่ยขึ้นมาว่าท่านแต่พูดไม่จบประโยคเนื่องจากว่าไม่กล้าลงไม้ลงมือตอนนี้เคล็ดวิชาไตรอสูรทมิฬใช้การไม่ได้ หลังจากนั้นทางด้านสตรีชุดขาวที่มองดูทั้งสองทะเลาะกันก็เลยกล่าวว่าทะเลาะกันพอหรือยังสองเท่ามู่หลัน กับเยี่ยหลวนเทียนได้ยินน้ำเสียงที่มีความเย็นชาเป็นอย่างมากปะปนมาทำให้พวกเขาหนาวสั่นไปทั้งตัว และไม่กล้าทำอะไรอีกได้เพียงแต่จ้องมองกัน สองเท่ามู่หลันถัดจากนี้พวกท่านไปรวบรวมกลุ่มคู่แข่งกล้าในกองทัพ พอสองเท่ามู่หลันได้ยินแบบนั้นก็ต่างทำตามที่สตรีผมขาวบอกมาอย่างเคร่งครัดเนื่องจากตอนนี้พวกเขาไม่มีไตรอสูรทมิฬแล้วระดับพลังก็กลับไปอยู่ในระดับจักรพรรดิเช่นเดิมดังนั้นอยู่ต่อไปก็ไม่มีประโยชน์เลยทำการไปรวบรวมเหล่าบรรดาผู้แข่งกล้าในกองทัพจะดีกว่า หลังจากไล่สองเท่ามู่หลันออกไปแล้วสตรีผมขาวก็มองเยี่ยหลวนเทียนแป๊บหนึ่งและพูดว่าเหมยตูซ่ามอบให้ข้าส่วนเจ้าหนุ่มระดับจักรพรรดิที่พวกท่านพูดถึง ก็ในขณะที่นางกำลังจะกล่าวจบนางกวาดสายตาไปมองที่เหมยตูซ่าและบุรุษชุดดำที่ยืนอยู่บนกลางอากาศตอนนี้หลังจากนางได้เห็นใบหน้าหล่อเหลานางก็อุทานขึ้นมาด้วยใบหน้าสั่นเทา ว่าชั้นไหนเป็นเขาไปได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่านางจะมีปฏิกิริยาอย่างไรหลังจากได้รู้แล้วว่าคนที่มาลบเนี่ยก็คือเสี่ยวเหยียน โอเคครับไปแล้วจ้า